สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ สาย Honda ครับ NSR Pro Arm นะครับ ลายนี้ต้องบอกว่าเป็น ลายตำนานนะครับ ดิเลกอาชาวงศ์นะฮะลายนี้เลยนะครับ ลายคัสตอนสีขาวนะฮะ ก่อนจะไปชมรีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟสบุ๊ค ก็ได้นะครับ เฟสบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ NSR Pro Arm คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ ก็มีการเก็บงานมาบ้างแล้วนะครับ คันนี้เครื่องดีมากๆเลยนะครับ คือเครื่องฟิตใหม่ฮะฟิตใหม่เสื้อสูบตรงรุ่นนะฮะไม่ปอกด้วยนะฮะก็คือผ่าเปลี่ยน ลูกปืนประกงประเกนซีลนะฮะแล้วก็เสื้อไม่ปอกนะฮะ เครื่องนี้เงียบกริบเลยนะครับ ระบบวาล์วก็ทำงานปกตินะครับ ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟเกียร์ว่างติดนะฮะไฟเลี้ยวไม่ได้ต่อมา ลายนี้นะครับ เปิดตูดนะฮะ เปิดตูดก็คือเหมือนทรงสนามนะครับ ชุดสีนี่ทำมาใหม่ๆนะชุดสีแล้วก็สีล้อนี่ผมให้ไปสัก 80% นะก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะ เยิ้ม เยิ้มหน่อยนึงแล้วก็ตรงฝาถังหน่อยนึง แต่สวยครับสวยเงานะครับ แล้วก็เป็นลายหายากนะครับ ลายหายากลายตัวนี้ก็แพงมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าสแตนเล่แท้นะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะไม่มีแตกลายงานเลยนะครับ สีแม็กหน้าก็สวยๆเลยนะครับ ยางหน้าก็ดอกเหลือๆนะฮะ นี่นะ สวยงามครับชุดสีให้ไปสัก 80% นะส่วนสีโครงนี่เป็นสีเดิมนะสีเดิมโรงงานเลยนะฮะ นี่นะฮะ ไอ้มอกยังอยู่เลยฮะ ไม่มีผุนะฮะก็มีสนิมบางๆมีคราบน้ำมัน นิดหน่อยนะครับตามอายุมันนะฮะเพราะมันก็ เกือบ30 ปีแล้วนะ คาบูเดิมใส่หม้อกรองครบนะฮะ แล้วก็มีแต่งด้วยเกียร์โยงนะครับ โซ่สเตอร์ก็ยังหนาอยู่ครับยังใช้ได้เยอะครับ ยางหลังเปลี่ยนมาใหม่นะยางหลังเปลี่ยนมาใหม่ นี่ดอกหนาๆเลย <laughs> มีคราบขี้โคลนอยู่นะพอดีผมเพิ่งล้าง แล้วก็ ที่สำคัญคันนี้ เฟืองตั้งโซ่นะฮะเต็มเลยนะฮะนี่ ไม่หลอเลยนะฮะ เฟืองตั้งโซ่สวยมากนะครับเอ็นโปนี้ต้องเฟืองตั้งโซ่นะฮะ ถ้าแล้วก็ต้องมีประแจตั้งเลยฮะ แล้วก็ ตัวนี้ใช้ล้วงเอานะฮะใช้ล้วงเปิดเอาสองทีก็แยกปกตินะฮะ แล้วก็มีปั๊มแบมโบ้เปลี่ยนมาใหม่นะสวยๆเลย ก็มีน็อตฝาถังน็อตทอง นะครับ นี่นะไฟเกียร์ว่างติดนะ ไฟต่ำไฟสูงติดนะ ฟังเสียงดีกว่า นะสตาร์ทติดแล้วครับนิ่มมากเลยเครื่อง ให้ได้คันนี้ไปนี่ไม่ต้องทำเครื่องเลยฮะเอาไปแต่งฮะไปแต่งเพิ่มนะครับหรือเอาไปใช้งานได้เลยนะขี่หล่อๆเพราะว่าลายมันไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะ นี่นะสีฝาเครื่องสีเดิมนะมันก็เลยไม่ค่อยสวยเนี่ยรอยประเก็นเครื่องใหม่ๆเลย อย่างเงียบกริบเลยระบบวาล์วก็ทำงานปกตินะฮะ คาโบเอ็นโปตรงรุ่นนะ วาล์วทำงานปกติคาบูแท้ด้วยนะ เนี่ยไฟพามาก็ติดนะฮะ นิ่มๆ เครื่องดีจริงๆคันนี้นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะท่อสูตรนะเสียงใสๆเลยผมมี ท่อสูตรนี่เสียงใสๆเลยนะครับนี่ไฟท้ายติดนะครับ เปิดท้าย นี่นะ เหมือนรถตำนานเลยนะลายนี้คัสตอน ปกติเราจะเห็นแต่สีเขียวนะฮะสีแดงก็น้อยมากนะครับ ลายนี้นี่ครับสุดยอดครับ ลายเขาเรียกว่าลายตำนาน ฟังเสียงเบิ้ลเครื่องนิดนึง บอกว่าติดมือมากๆฮะแล้วรถก็วิ่งดีมากเลยนะครับ เนี่ยเบิ้ลหนักๆเดินเบานิ่งๆนะครับเอาไปหวดได้เลยฮะคันนี้เสื้อไม่ปอกฮะสองทีห้ามขาดครับ ไฟเกียร์ว่างติดครบความร้อนก็ขึ้นปกตินะฮะ นิ่มๆหล่อๆนะครับ N4 ราคา ไม่สูงนะคันนี้ไม่สูงเปิดราคาเลยดีกว่า N4 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 41,500 บาทนะครับ 41,500 บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีขาดเกินนะครับ ถือว่าราคานี่จับต้องได้เลยนะเพราะก่อนหน้านี้ผมขายมีแต่เกือบ 50,000 ทั้งนั้นเลยฮะ คันไหนสุดหน่อยก็ 60,000 นะฮะ 41,500 บาทนะฝากไว้ด้วยคันนี้นะครับ สวยๆเลย ลายตำนานนะฮะเครื่องนิ่มมาก เดิมๆเฟืองตั้งโซ่เต็มเสื้อไม่ปอกด้วยนะคันนี้ นะดูว่ามันติดมือขนาดไหนนะ ยางหลัง140 70นะ จะใหญ่นิดนึงนะ ใครที่ชอบแบบ ล้อโตยางใหญ่ก็ นี่นะเพราะว่าทรงรถมันได้มากๆเลย รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับส่งถึงหน้าบ้านเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางแล้วแต่จังหวัดนะครับอันใดสนใจก็โทรมาแล้วครับเบอร์ 0634255989 นะครับทัก Line เบอร์นี้มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถทุกคันเป็นรถมือสองนะต้องบอกว่าขายตามสภาพนะฮะมันก็มีดีบ้างไม่มีดีบ้างนะฮะ ลูกค้าทำความเข้าใจนิดหนึ่งเพราะรถมันค่อนข้างอายุเยอะแล้วนะครับก็รีวิว ให้มันละเอียดนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้มาดูรถเองก็จะได้ตัดสินใจง่ายนะครับ ครับ 41,500 บาทฝากไปด้วยครับ ก็รีวิวประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เครื่องดีมากเลยคันนี้เอาไปหวดได้เลยนะ เสื้อไม่ปอกก็คุ้มแล้วฮะเฟืองตั้งโซ่เต็มอีกนะฮะ โอเคครับ